สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
แม่นจนขนลุก เมื่อคำพยากรณ์ของคุณฟองสนานจามรจันทร์โหรชื่อดังกลายเป็นความจริงอย่างน่าเหลือเชื่อ จากการฟันธงว่าคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรจะรักษาตำแหน่งไว้ไม่ได้ ซึ่งเกิดขึ้นจริงท่ามกลางกระแส unknown factor หรือปัจจัยที่ไม่มีใครคาดคิด วันนี้เรากำลังก้าวสู่ปี 2569 ชี้ชะตาการเมืองครั้งใหญ่กับการเลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์ โดยมีชื่อของคุณอนุทินชาญวีรกูล ปรากฏเด่นชัดในฐานะตัวเต็งนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ตามเกณฑ์ดวงเมืองที่ระบุว่าหากพลาดจากรอบนี้ไป อาจจะต้องรออีกนาน นี่คือช่วงเวลาที่ดวงเมืองกำลังจะเสียอะไรไปเพื่อได้กลับคืนมาภายใต้การจับตาของคนทั้งประเทศ ถึงจุดเปลี่ยนผ่านที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ ย้อนรอยวิถีแห่งดวงดาวผ่านมุมมองของคุณฟองสนานจามรจันทร์ที่พรรณนาถึงความแข็งแกร่งของบุญเก่าของประเทศไทยที่จะยังคงหนุนนำไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม 69 แม้ดวงเมืองจะต้องเผชิญกับเกณฑ์ฟาดเคราะห์ที่อาจจะทำให้เรานั้นต้องสูญเสียบุคคลสำคัญหรือของรักก่อนวันเกิดดวงเมืองในวันที่ 21 เมษายน แต่พลังแห่งศรัทธาและการร่วมใจบริจาคโลหิตของประชาชนจะเป็นดั่งเกราะคุ้มกันภัย ในมิติของการเมืองและการต่างประเทศ เราจะได้เห็นภาพประวัติศาสตร์เบอร์ใหญ่ระดับโลก การเจริญสัมพันธไมตรีที่แน่นแฟ้นกับมิตรประเทศอย่างจีนและภูฏาน ขณะที่กระแสชาตินิยมจะโหมกระพืออย่างรุนแรง เพื่อผลักดันให้เกิดการปฏิรูปโครงสร้างสำคัญ โดยเฉพาะกองทัพที่ต้องก้าวข้ามผ่านกำแพงพระนครไปสู่ความล้ำสมัย เพื่อนำพาประเทศให้รอดพ้นจากวิกฤตความมั่นคงที่ถาโถมเข้ามาในทุกทิศทุกทาง โดยสรุปแล้วปี 2569 คือปีแห่งการสู้แล้วได้คืน แม้ต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจ โศกนาฏกรรม และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแผ่นดินที่จะกินเวลายาวนานถึง 18 เดือน ตั้งแต่ปลายปีเป็นต้นไป แต่ด้วยพื้นฐานบุญเก่าและการปรับตัวของกลไกทางภาครัฐ จะช่วยประคองเมืองให้รอดพ้นจากความหน้าเขียว หน้าเหลืองไปสู่ความรุ่งโรจน์ในท้ายที่สุด สัญญาณจากดวงดาวเตือนให้เราเตรียมพร้อมรับมือกับทั้งบวกและลบด้วยสติและการวางแผนที่รัดกุมครับหมอปลายเปิดดวงแค่ 3 เดือนแรกก็พีค เตือนระวังน้ำ ดิน คนมีสีเกมพลิก จับตาคนสวย หมอปลายพระกระซิบได้เปิดดวงไตรมาสแรกของปี 2569 เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมกับข่าวสดมูเตลูว่า 3 เดือนที่มีการพีคมากๆนักการเมืองอยู่เบื้องหลังผิดกฎหมายแต่ไม่ใช่คนนั้นนะจะเป็นคนอื่นอีกจะเป็นคนใหม่ซึ่งก็โยงไปโยงมา หมอปลายเตือนเรื่องของคนมีสีระวังเกมพลิก เรื่องของอีกสีหนึ่งที่แฉอาจจะมีการพลิกเกมพลิก สีกากีแฉไปแฉมาแฉโน่นแฉนี่อยู่ดีๆเกมพลิก คนนั้นอาจจะโดนจับโดนเก็บต้องหนีต้องหลบต้องหยุด มันลึกและเยอะเกินไป เขาอันตรายมากคนเก็บก็เหนือกว่าไม่คุ้ม ปลายเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์เล่นทุกวงการเลยคนนี้อยากให้เพลาๆใจเย็นๆรักตัวเองรักครอบครัวหน่อย ตอนนี้เรียกว่าเหมือนหนึ่งคนโดนรุมทั้งฝูงรุมน่ากลัวมาก ที่ไปชุบชีวิตมาอาจจะลำบากเตือนระวังน้ำแผ่นดินไหวในโซนภาคเหนือ เรื่องน้ำมาอีกแล้วมาตั้งแต่ปลายกุมภาพันธ์เข้าเดือนมีนาคมน่าจะแถบบนบนต้นๆน่าจะเป็นโซนเหนือเรื่องฝุ่นน่าจะสู้น้ำกับแผ่นดินไหวข้างบนไม่ได้ ไหวอาจจะไม่ใช่ชอช้างของเราไม่ใช่มอม้าของเราแต่อาจจะมาจากที่เดิมคือเพื่อนใกล้เคียงก็ร้าวลงมาแต่ไม่ถึงกอไก่ จะร้าวโซนหัวขวานข้างบนแต่รอบนี้น่ะมันมาพร้อมกับน้ำพร้อมดินบ้านที่ร้าวๆอยู่เวลานี้น่ะต้องรีบซ่อมก่อนถึงเดือนกุมภาพันธ์ เมื่อกรงล้อแห่งโชคชะตาหมุนเข้าสู่ปี 2569 ศักราชแห่งการผลัดไปครั้งใหญ่ที่โลกต้องจารึก ซินแสภานุวัฒน์ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์พยากรณ์จีนระดับตำนานได้เปิดรหัสลับแห่งดวงเมืองและดวงผู้นำที่จะสะเทือนไปทั่วทั้งปฐพี นี่ไม่ใช่เพียงการพยากรณ์แต่คือการเจาะลึกถึงจุดจบของมหาอำนาจและตระกูลการเมือง ที่เคยเรืองรองโดยเฉพาะในเงื้อมเงาที่ปกคลุมตระกูลฮุนแห่งกัมพูชาซึ่งกำลังก้าวเข้าสู่ปากเหวแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญท่ามกลางการผงาดขึ้นมาของพญามังกรอย่างสีจิ้นผิงและความทะเยอทะยานครั้งสุดท้ายของโดนัลด์ทรัมป์ที่หวังเกียรติยศสูงสุดในบั้นปลายชีวิตบนกระดานการเมืองโลกที่ไม่มีที่ว่างให้กับผู้ที่พ่ายแพ้ต่อลิขิตฟ้าแห่งกฎแห่งกรรม ในห้วงเวลาที่โลกกำลังเปลี่ยนผ่านสู่ยุคเก้าตามหลักฮวงจุ้ยซึ่งถือเป็น ศาสตร์แห่งการสะสางกรรมที่รวดเร็วและติดปีก ซินแสภานุวัฒน์ได้พรรณนาถึงพลวัตความขัดแย้งที่แปรเปลี่ยนจากการสู้รบด้วยอาวุธสู่สงครามเศรษฐกิจและกำแพงภาษีที่แหลมคม บรรยากาศน่านน้ำสากล กำลังคุกรุ่นด้วยการประชันบารมีของเหล่าผู้นำผู้กุมชะตาโลก ภาษาแห่งศาสตร์พยากรณ์กำลังบอกเราว่า ความมั่นคงที่เคยมีนั้นอาจจะพังทลายในชั่วพริบตา หากรากฐานแห่งโงเห้งและดวงชะตาไม่เกื้อหนุนบัดนี้สัญญาณเตือนภัยได้ดังก้องขึ้นแล้วตั้งแต่พนมเปญจนถึงวอชิงตันดีซีเมื่อวิถีแห่งดวงดาวชี้ชัดว่าผู้นำที่ไร้ความสัจจะจะต้องเผชิญกับวิบากกรรมที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในศักราชใหม่นี้ เจาะลึกดวงชะตาของโดนัลด์ทรัมป์ที่พื้นดวงยังคงความแข็งแกร่งด้วยโงเห้งคางที่อวบอิ่มบ่งบอกถึงบารมีที่มีการส่งผลให้เขานั้นอาจได้รับเกียรติยศระดับโลกอย่างรางวัลโนเบลขณะที่สีจิ้นผิงนำพาจีนก้าวเข้าสู่ความรุ่งเรืองสูงสุดด้วยการยืดหยุ่นดุจพญางูทว่าในอีกฟากฝั่งวลาดิเมียร์ปูตินและวลาดิเมียร์เซเลนสกี้กลับต้องเผชิญกับจุดเปลี่ยนของสงครามจากดวงชะตาที่ตกต่ำ สำหรับกัมพูชาซินแสภานุวัฒน์ชี้ชัดว่าตระกูลฮุนกำลังถึงจุดจบโงเห้งของฮุนเซนสะท้อนถึงการขาดความจริงใจนำไปสู่การจับตาของเตียฮาในฐานะผู้นำคลื่นลูกใหม่ส่วนประเทศไทยอนุทินชาญวิรกูลแม้มีดวงนายกแต่ต้องฟันฝ่าความวุ่นวายมหาศาลขณะที่แพทองธารชินวัตรต้องรับมือกับพลังฮวงจุ้ยทำเนียบรัฐบาลที่เปลี่ยนทิศทางอย่างรุนแรง